นี่นะคะ คันนี้นะคะ แตนซิ่งมินิของเรานะคะ ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รอจะส่งลูกค้านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง นะคะ แตนมินิของเรานะคะ ลูกค้านะคะ ขับรถมาดูแล้วนะคะ ขับรถมาดูถึงร้านแล้วนะคะ แล้วก็ทดลองขับเรียบร้อยนะคะ มินิของเรานะคะ ติดมัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รอจะส่งนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ให้ ถอดอันนี้นิดหน่อยนะคะ ให้ทำนิดๆหน่อยๆก็ส่งได้เลยนะคะ นะคะ มินิของเรา นี่นะคะ มินิ นะคะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นรถประจำร้านนะคะ ตอนนี้ลูกค้าอยากได้ก็ จัดให้นะคะ ให้ลูกค้าไปใช้งานนะคะ มินิ family นะคะ family นะคะ คันเล็กเลยคันนี้ ประจำนะคะ รอจะส่งนะคะ สวัสดีค่ะ